ในโรงเรียนสาธิตยานากาวะที่ผมอยากจะแนะนำให้ เพื่อนๆที่เข้าสามนะครับผม นะมีนักเรียนเดินทางมาจากทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวครับ นะฮะเดินทางมาจากทั่วทั้งประเทศนะครับเริ่มต้นจากจังหวัดเชียงใหม่ก็มีอุดรธานีนะฮะจังหวัดสระแก้วนะฮะปราจีนบุรีชลบุรีระยองฉะเชิงเทรานนทบุรี นะฮะปราจีนนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพมหานคร แล้วก็มีภาคใต้มาทุกจังหวัดเลยครับผมนะฮะมาอยู่กันที่นี่แม้กระทั่งประเทศญี่ปุ่นก็ยังมีนักเรียนเดินทางมาเรียนต่อที่นี่นะครับนักเรียนจากประเทศจีนก็มีครับ นะฮะมาหลากหลายมามหนึ่งมสองมสามเป็นโรงเรียนประจำครับนะฮะ ลูกใครหลานใครที่คุยกันไม่รู้เรื่องหรือไม่ไม่ก็ติดโทรศัพท์มือถือก็ถือว่าเป็นศูนย์บำบัดคนติดโทรศัพท์มือถือไปด้วยในตัว ผมยังอยู่ที่บริเวณโรงเรียนสาธิตยานากาวะนะครับนี่บรรยากาศเป็นแบบนี้ครับนะใครๆที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครบรรยากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างจะเยอะเนี่ยนะฮะ ออกจากกรุงเทพมหานครมาได้เลยครับนะเดินทางด้วยรถโดยเครื่องบินนะฮะ นะไปขึ้นที่สุวรรณภูมิหรือไม่ขึ้นที่ดอนเมืองเนี่ยครับเดินทางเข้าสู่จังหวัดนครประมาณหนึ่งนะหนึ่งชั่วโมงกับสิบนาทีเท่านั้นเอง นักเรียนมาอยู่ที่นี่สามารถเดินทาง มาที่นี่ได้นะครับนะทางโรงเรียนก็จะให้การต้อนรับไปรับที่สนามบินเลยทีเดียว นะครับนี่คือโรงเรียนสาธิตยานากาวะนะครับสองข้างทางร่มเป็นต้นไม้ ลูกท่านก็จะมีอากาศออกซิเจนในการหายใจได้เป็นอย่างดีนะฮะ นี่ที่ผมพามาเยี่ยมเยียนนี่นะครับเป็นดอกดารานะครับมีอยู่เยอะแยะครับที่นี่ มีการยำดอกดารากับมะม่วงโอ้โหสุดแสนที่จะอร่อยแล้วครับ นะโรงเรียนสาธิตยานากาวะนะครับโรงเรียนแม่ของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ คำว่ายานากาวะเป็นชื่อของ นะเป็นชื่อเมืองในประเทศญี่ปุ่นนะครับอยู่จังหวัดฟุกุโอกะอยู่ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว นะครับแล้วก็มาตั้งโรงเรียนใหม่ที่นี่ซึ่งเป็นโรงเรียนลูกนะครับโรงเรียนในเครือข่ายเนี่ยนะฮะ มีการเรียนการสอนแบบหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการปกตินะครับนะการเรียนการสอนแบบกระทรวงศึกษาธิการปกติหลักสูตรปกติเลย แต่ว่าเป็นโปรแกรมพิเศษนะครับนั่นก็เรียกว่า เอส เอ็ม ที พี นะครับเน้นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีนะแล้วก็บวกด้วยศิลปะนิดหน่อย นะครับแล้วก็บวกด้วยภาษาญี่ปุ่นบูรณาการภาษาอังกฤษ นะครับฝึกเด็กให้กล้าคิดกล้าทำกล้านำเสนอผมกำลังนำท่านก็จะพาไปเยี่ยมชมโรงเรียนนี่แหละครับเพื่อที่จะให้ท่านได้มีโอกาสเห็นเผื่อนำลูกนำหลานมาเรียนต่อที่โรงเรียนสาธิตยานากาวะเข้ามาปั๊บก็จะเดิน เห็นแผ่นป้ายตัวนี้ครับเป็นเป็นป้ายโฆษณา ตรงกลางก็จะมีอะไรนะครับเขาเรียกว่ายานากาวะโมเดลท่านเห็นนะฮะเป็นเข็มทิศชีวิต ของนักเรียนนะครับที่เราต้องฝึกฝนนักเรียนให้เข้าลักษณะทำนองนี้ นั่นก็หมายก็ตรงกลางนะครับนะฮะตรงนี้ตรงกลางเนี่ย นะก็จะเป็นเขาเรียกว่า ธงไทยธงญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับตรงนี้ธงไทยธงญี่ปุ่น นะมีตัว A อยู่ตรงกลางตัว A นี่มาจาก สี่ เอ ครับ ไม่ใช่ยาสีฟันห้าดาว สี่ เอ นะครับผมนะเป็นตัว A นะที่อยู่ที่นั่นแหละครับนะ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นเขาเรียกว่ายอดพระมหาธาตุนะครับนะฮะอยู่ที่ล้อมรอบกับเจดีย์ลายนะฮะ นั่นก็หมายความว่าเป็นสิบสอง สิบสองอันครับสิบสองยอดพระธาตุเขาเรียกว่า สิบสองนักษัตรครับก็เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนตัวกลางก็จะมีหยึกหยักหยึกหยักอยู่นะครับเป็นคลื่นสมองตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นคลื่นสมองในการช่วยกันคิดทำ ท่ามกลางความร่วมมือระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับ นี่เห็นไหมครับออกมาเป็นแบบนี้เลยทีเดียวนะครับนะฮะ เอาละครับต่อไป ทางด้านซ้ายมือครับนี่เป็นบรรยากาศของเมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่น นะฮะเจ้าของโรงเรียนแจวเรืออยู่เขาเรียกว่าถ่อเรือ นะฮะเขาเรียกว่าถ่อเรือในลำน้ำของยานากาวะ นะถ่อเรือในลำน้ำของยานากาวะแสดงถึงว่าเมืองนั้นเป็นเมืองที่มีเรือคลองอยู่ประมาณสี่กิโลเมตร นะครับแล้วก็มีเด็กนั่งอยู่นะเจ้าของโรงเรียนก็ถ่อเรือข้างหลังก็เป็น support ดูแลเป็นครูบาอาจารย์ นั่นคือสัญลักษณ์ของการศึกษาของเมืองยานากาวะนะครับ บวกกับความเป็นนครศรีธรรมราชครับผมนครศรีธรรมราชก็มียอดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะฮะ แล้วก็มีแหลมตะลุมพุกอยู่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของกับผมเองครับเจ้าของโรงเรียนชื่อดร.เชาเต็มรักครับเป็นผู้ก่อตั้ง ร่วมกับทีมงานของ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาดูทีมงานของเราหน่อย ครับผมก็นิชิวะ ทีมงานในการบริหารจัดการโรงเรียนสาธิตยานากาวะแน่นอนอยู่ตรงกลางท่านเห็นนะครับมิสเตอร์เคนโคกาซึ่งเป็นผู้บริหารเจ้าของโรงเรียน ยานากาวะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นะส่วนบนก็จะเป็นนี่แหละครับคนที่พูดอยู่ในปัจจุบันนี่แหละครับคนนี้ชื่อดร.เชาเต็มรักครับผู้บริหารระดับสูงสุดของที่นี่นะครับนอกจากนั้นก็จะมี ผู้ในการครับนะฮะจากโรงเรียน ที่ร่อนพิบูลนะครับแล้วก็รองผู้ในการจากจุฬาภรณ์มาเป็นรองวิชาการ แล้วก็มีญี่ปุ่นคอยดูแลเกี่ยวเรื่องของหัวหน้าสำนักงานและมีทีมงานที่เป็นวัยรุ่นอยู่นะครับมากมายเหลือเกินนะฮะ เดินทางต่อไปผมอยู่ที่ในอาคารเรียนครับในอาคารนอกจากนั้นก็เป็นสภาหอพักและก็สภาหอพักหญิงหอพักชายท่านดูกันแล้วกันครับคณะกรรมการชุดนี้เป็นคณะกรรมการที่เราสามารถที่จะให้ลูกของท่านแบ่งภารกิจหน้าที่ออกไป ได้เลย นะแบ่งภารกิจหน้าที่ออกไปได้เลย นะครับฝึกการรับผิดชอบต่อชุมชนนะต่อสังคมต่อไปนะครับอ่ะมาดูตัวนี้ครับการเรียนการสอนของยานากาวะเนี่ยก็จะมีหลักสูตรแกนกลางนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีหลักสูตรและกิจกรรมจุ่มนะสาระวิชาก็มีวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะทักษะชีวิตมีโครงงานนะมี ไอ ซี ที คอมพิวเตอร์มีภาษาญี่ปุ่นมีภาษาอังกฤษ นะเริ่มต้นจากการเข้าใจเข้าถึงและก็พัฒนา นะครับนักเรียนนี่นะครับก็จะต้องมีการเข้าใจเข้าถึงและก็พัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับท่านทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจแล้วเข้าใจอะไรบ้างครับเข้าใจตนเองเข้าใจสาระวิชา นะครับนะการเข้าถึงเข้าถึงนักเรียนเข้าถึงผู้ปกครองเข้าถึงชุมชน พัฒนาเนื้อหาสาระและพัฒนานักเรียนให้ประกอบความสำเร็จภายใต้เงื่อนไขที่มีตรงนี้ และเด็กเหล่านี้ก็จะต้องมีระเบียบมีวินัยนะการรับผิดชอบและการให้เกียรติผู้อื่น และก็รองรับด้วยคุณธรรมและก็วิชาการนี่คือสิ่งสำคัญที่เราได้ฝึกฝนให้นักเรียนเรามีลักษณะแบบนี้นะครับ เดินทางต่อไปครับนะท่านทั้งหลายครับเดินทางต่อไปนะฮะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้มีโอกาสดูบรรยากาศของห้องเรียนและอาคารเรียน สาธิตยานากาวะเนี่ยนะครับเป็นโรงเรียนแห่งทางเลือกใหม่ของสังคมไทยครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยมเยียนเยอะครับอันนี้อดีตรัฐมนตรีดรกนกวรรณวิลาวัลย์ก็เคยมาเยี่ยมที่นี่ นะครับท่านเลขาธิการสชนะครับท่านชลัมอัตธรรมก็เคยมาเยี่ยมที่นี่เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นก็มีเนี่ยนะครับอย่างเช่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรีพลจอจิตนะครับเป็นผู้มีบทบาททางสังคม และก็ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนจากหลากหลายสถานที่เยอะแยะครับ ที่สำคัญก็คือว่ามีการ เอ็ม โอ ยู ร่วมมือทางการศึกษากับ นะฮะนี่แหละครับมหาวิทยาลัยคิวชูหนึ่งในห้าของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงของประเทศญี่ปุ่นครับผม นะแล้วก็ส่งนักศึกษามาฝึกงานมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นประจำทุกปีครับนะฮะ นี่ก็เป็น กิจกรรมที่ทำกันอยู่นะครับนอกจากนั้นแล้วนี่นะครับถ้าเกิดท่านเห็นคนนี้นะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นนายกเทศมนตรีเมืองยานากาวะ ได้มีการแต่งตั้งดร.ชาวเตรียมรักเป็น เขาเรียกว่าทูตแห่งการท่องเที่ยว นะครับแห่งเมืองยานากาวะนี่แหละครับผม เพราะฉะนั้นคือหมายความว่าการพัฒนาคนนะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากครับ ทีนี้เขาหมายความว่าโรงเรียนสาธิตยานากาวะก็ฝึกอะไรบ้างนะฝึกการมีระเบียบวินัย นะนะเข้าออกสอนตรงเวลามีบุคลิกภาพที่ดี นะทั้งมีกิริยาท่าทางการพูดการใช้ภาษากำกับการชั้นเรียนในเชิงบวกนะแต่งกายแบบเป็นตามที่ดีแก่นักเรียนนะครับ ประการที่สองการให้เกียรติผู้อื่นเนี่ยฮะนะดูแลให้ความสนใจกับนักเรียนอย่างทั่วถึงเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนเข้าใจจุดเด่นยอมรับข้อจำกัดพร้อมพัฒนาตนเองครูไม่หยุดยั้งกับการพัฒนาเพื่อศิษย์นะครับผม นะร่วมบูรณาการเพื่อนครูอย่างเต็มกำลัง ฝึกการมีความรับผิดชอบนะครับนี่นะฮะเพื่อให้นักเรียนของเราได้มีโอกาสรับผิดชอบศึกษาหลักสูตรวิธีการปฏิบัติประเมินผลวิธีการจัดการเรียนรู้ จนเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงเนื้อหาสาระที่สำคัญ นะเพื่อพร้อมในการสอนอย่างผู้เชี่ยวชาญศึกษาวิธีการกระบวนการจัดการเรียนการสอนหลากหลายเพื่อตอบสนองผู้เรียนที่มีการแตกต่างซึ่งกันและกันนะฮะ นี่คือลักษณะของการจัดการเรียนการสอนของสาธิตยานากาวะ นะบรรยากาศผมจะเดินทางต่อไปครับเพื่อท่านได้มีโอกาสรู้ถึงบรรยากาศของการเรียนการสอนของสาธิตยานากาวะไอ้นี่คือ ฝาผนังนะครับที่นักเรียนรุ่นที่สี่ได้มีโอกาสวาดกันไว้ ได้มีวาดกันไว้ว่า ว่าเป็นอย่างไรบ้างไอ้นี่คือรุ่นที่ห้าครับท่านทั้งหลายดูนะครับบรรยากาศ เพราะฉะนั้นคือหมายความว่าสาธิตยานากาวะเนี่ยนะครับถ้าเกิดท่านที่สนใจเรียนอยู่หรือว่ากำลังดูไลฟ์สดอยู่นะครับว่าการที่ ไลฟ์สดในวันนี้นะครับไลฟ์สดในวันนี้ถือว่าตั้งมาแล้วเป็นระยะเวลาถึงแปดปีเต็มๆแปดปีเนี่ยนะครับเหตุผลก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยมีโอกาสไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่น นะไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ละครับยี่สิบสี่ปีแล้วฮะ ยี่สิบสี่ปีแล้วเนี่ยนะครับก็ยังไม่รู้เรื่องภาษาญี่ปุ่นแล้วครับก็ไปศึกษาหาความรู้ นะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ก่อนเป็นระยะเวลาสองปี นะครับสองปีเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่เริ่มอะเริ่มอีอูเอโอคากิคุเคโคะแล้วครับ เพื่อนๆที่เข้าใจเรื่องภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็คงจะเข้าใจแล้วครับว่าเป็นลักษณะทำนองนั้น นะอาอีอูเอโอคากิคุเคโกเริ่มสตาร์ทเรียนเมื่อยี่สิบสี่ปี นะครับพอหลังจากนั้นเรียนไปเรื่อยเรียนไปเรื่อยเรียนไปเรื่อยนะครับก็มีภาษาญี่ปุ่นเข้าใจเรื่อยก็ต้องเรียนทั้งภาษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีแหละฮะ นะพอเรียนไปเรื่อยนะครับก็ไปสอบเข้าปริญญาตรีคณะเศรษฐศาสตร์ นะเรียนตึงทางด้านของการตลาดนะครับคณะก็เรียกว่าพาณิชยศาสตร์นะครับนะเศรษฐศาสตร์นะโทการพาณิชย์นะครับนะแล้วก็ไป เจาะโฟกัสตรง marketing ในระยะเวลาสี่ปีทำให้ตัวเองมีอายุถึงสามสิบปี สามสิบปีฮะถึงจะจบปริญญาตรีเนี่ยนะครับผมอยู่ที่นั่นสามสิบปีถึงจะจบปริญญาตรีได้ นะครับแต่ก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอยู่วัดอยู่วาไปด้วยในตัวเป็นการต่อสู้ชีวิตอย่างรุนแรงนะครับในการพัฒนาตัวเองนะเพราะตัวเองเองก็เรียนอะไรไม่จบในประเทศไทยเลยในขนาดนั้นนะครับ หลังจากจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยนะครับได้ศึกษาหาความรู้ใช้เวลาถึงหกปีเต็มๆแล้วก็ไปเรียนต่อระดับปริญญาโท ปริญญาโทในมหาวิทยาลัยคานาซาวะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐอยู่จังหวัดอิชิกาวะที่มีแผ่นดินไหว ที่ผ่านมานี่แหละครับนะที่แผ่นดินไหวทำให้เกิดความเสียหายที่เมืองโนโตะ นะครับนะอยู่ที่เมืองวาจิมะนะครับตำบลโนโตะเมืองวาจิมะอำเภอวาจิมะเนี่ยแหละครับ ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองอิชิกาวะอยู่จากห่างจากคานาซาวะนี่ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ นะก็มีผลกระเทือนที่นั่นผมไปอยู่ที่นั่นเป็นระยะเวลาเจ็ดปีเต็มๆรวมทั้งปริญญาโทด้วย นะหลังจากที่เรียนที่นั่นแล้วก็มีโอกาสสัมผัสกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะไปภาวนาตัวในการช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องเรื่องการเมืองของประเทศญี่ปุ่นอยู่พักหนึ่งทำให้ผมได้มีโอกาสรู้จักผู้คนนะครับในจังหวัดอิชิกาวะจำนวนมากมาย ได้รู้จักกับนักธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรโรตารี่ของคานาซาวะสโมสรโรตารี่อื่นๆในจังหวัดอิชิกาวะและก็โทยาม่าฟุกุยเอาเขามีสองจังหวัดนะโรตารี่เขาอยู่ที่นั่น นะครับพอรู้จักไปพอสมควรแล้วครับทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะการพัฒนาเมืองการพัฒนาจังหวัดการพัฒนาประเทศเนี่ย มันก็ keyword สำคัญอยู่ที่การพัฒนาคนนี่เอง นะครับก็เลยตัวเองเนี่ยก็ตัดสินใจนะครับเดินทางกลับ ประเทศไทยครับก่อนกลับประเทศไทยเนี่ยก็เดินทางไปญี่ปุ่นไปออสเตรเลียอยู่สองปี นะเนื่องจากตัวเองก็ไม่ได้รู้ภาษาอังกฤษแล้วครับนะไปเรียนภาษาอังกฤษอยู่สองปี นะที่ออสเตรเลียที่เมืองคอสเฟิร์ดนะครับอยู่ห่างจากซิดนีย์ประมาณแปดสิบกิโลเมตรแหละครับอยู่ประมาณนั้น นะก็ไปศึกษาความรู้จนกระทั่งตัวเองได้มีความรู้ทางด้านของ ไอ ซี ที มานะแล้วก็ทางด้านของภาษาญี่ปุ่นมานะครับกลับมาพัฒนาบ้านเกิด กลับมาจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับก็ทำอะไรได้บ้างล่ะครับเด็กหนุ่มไฟแรงกลับมาจากต่างประเทศอยู่เมืองนอกมาสิบเอ็ดปีเนี่ยนะฮะ ก็ได้มาเป็นปวนาตัวในการพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนเป็นเลขาธิการหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราช นะทำงานด้านการท่องเที่ยวนะเป็นนายกอุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้าง นะร่วมประชุมกับกรอระหว่างจังหวัดกับภาครัฐเอกชนบ้าง ทำหลายอย่าง กิจกรรมหลายอย่างเพื่อในการพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง นะครับประมาณสิบกว่าปีแล้วครับนั่งประชุมกับผู้ว่าการจังหวัดนั่งประชุมกับองค์กรภาครัฐ นะติดต่อกันมาเป็นเวลานาน นะครับพอสุดท้ายบั้นปลายชีวิตนี่นะครับก็คิดว่าการสร้างคนเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดของชีวิตนะครับไม่ใช่ขุดบ่อก่อศาลาสร้างอาคงอาคารนะสร้างกำแพงวัดสร้างประตูวัดอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นผมก็เลยมาสร้างคนพัฒนาคน เลยก่อตั้งเป็นมูลนิธิเขาเรียกว่ามูลนิธิคนสร้างคนนะครับขึ้นมานะซึ่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นคนตั้งชื่อนี้ขึ้นมาให้กับกระผมนะครับตั้งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ท่านก็กรุณาเป็นประธานก็เรียกว่าประธานมูลนิธิให้ผมเป็นคนที่หนึ่ง นะครับตอนนี้ท่านก็ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง อุดมศึกษา นวัตกรรมและก็วิจัย จนกระทั่งบัดนี้ครับโรงเรียนสาธิตยานากาวะก็ยังอยู่ครับนะรับรับรับสมัครนักเรียนตั้งแต่ปมหนึ่งถึงมสามมหนึ่งมสองมสามเป็นระดับมต้น นะครับเป็นโรงเรียนทางเลือกใหม่ของสังคมไทยก็ว่าได้ครับท่านทั้งหลาย เป็นโรงเรียนทางเลือกใหม่ของสังคมไทยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นคือหมายความว่าการที่อยู่ในสังคมไทยลักษณะทำนองนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้รู้สึกว่า ตัวเองก็มีความสุขเพราะอยู่ในสถานที่ที่บริเวณประมาณเกือบสิบไร่ มีต้นไม้อุดมสมบูรณ์มีอากาศที่บริสุทธิ์ มีนักเรียนมีครูบาอาจารย์อยู่นะครับได้มีโอกาสพัฒนาสมองใช้สมองทุกวัน ได้มีโอกาสได้คุยกับเด็กเกือบทุกๆวันนะครับก็เห็นความก้าวหน้าของเด็กเห็นความก้าวหน้าของเยาวชนไทย นะจบจากที่นี่ก็ไปเรียนต่อที่เตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ เรียนที่โรงเรียนเบญจมาราชูทิศเรียนที่โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชศึกษาเรียนตามที่ต่างๆเหล่านี้นะครับแม้กระทั่งไปประเทศญี่ปุ่นมาแล้วห้ารุ่นรวมแล้วนี่ประมาณหกสิบกว่าคนนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้เป็นอย่างดีทีเดียว ผมก็เลยคิดว่าสาธิตยานากาวะซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผม ได้ก่อตั้งขึ้นมาเองเนี่ยนะครับก็อยากจะขับเคลื่อนให้ประสบความสำเร็จ อยากจะฝากไปยังท่านทั้งหลายที่มีลูกมีหลานนะครับต้องการที่จะให้ลูกหลานของท่านที่จบป หก ไม่รู้จะไปไหนหรือจบป หก แล้วอยากจะให้รู้สึกว่ามาเรียนโรงเรียนทางเลือก นะที่สามารถมีเพื่อนจากทั่วประเทศ ที่สามารถที่จะฝึกทักษะชีวิตบวกกับวิชาการ นะครับฝึกระเบียบวินัยฝึกการ มีการเคารพตัวเองให้เกียรติผู้อื่นฝึกความรับผิดชอบลักษณะทำนองนี้นะครับเราเด็กก็รับแค่ยี่สิบห้าคนเท่านั้นเอง นะสามห้องเรียนในหนึ่งระดับชั้นปีนะทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดเก้าห้องเรียนนะครับรวมแล้วทั้งหมดไม่เกินสองร้อยยี่สิบห้าคน ก็อยากจะฝากให้กับทุกๆคนครับที่สนใจ ที่จะให้ลูกหลานมาเรียนที่นี่ติดต่อมาได้เลยครับกดทักทายมาได้เลยครับหรือว่าโทรศัพท์มาหาตัวผมก็ได้ครับที่ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้านะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยากจะ จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเพื่อที่จะมาคุยกันใหม่อาจจะได้ในภาคบ่ายหรือเสาร์อาทิตย์ผมจะมาคุยกันเป็นประจำนะครับถือเป็นรายการยานากาวะทอล์กไปในตัวเจอกันใหม่ครับในโอกาสต่อไปครับขอบคุณทุกคนครับที่ได้มาติดตามรับชมรับฟัง ที่ผ่านมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ